สวัสดีครับก็พบกันณวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคม 2563 นะครับ ซึ่งแซทีมอำเภอปลาปากก็จะสรุปผลการดำเนินงานของวันนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของพวกเรานะครับ สถานการณ์โควิด -19 วันที่ 29 มีนาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกานะครับ ภาพรวมจังหวัดนครพนมก็พบผู้ป่วยอยู่1ราย ก็มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ที่ เป็นเกณฑ์สงสัยนะครับ 40 ราย ก็ครบกำหนดติดตาม 18 ราย ยืนยัน ผล 1 รายคือพบผู้ป่วยนะครับ แล้วก็อีก 36 รายไม่พบนะครับ ยังรอผลอยู่ 3 รายนะครับ ในกลุ่มที่ติดตามในผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ที่เป็น เคสที่ พบผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีกลุ่มผู้สัมผัส ในวันที่ 20 มีนาคมอยู่ทั้งหมด 14 รายนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มสัมผัสที่อยู่ในหมู่บ้าน จำนวน 11 ราย ก็สัมผัสบนเครื่องบิน 3 ราย ตอนนี้กำลังติดตามอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มผู้สัมผัสในวันที่ 21 มีนาคมจำนวน 9 ราย และก็วันที่ 26 มีนาคมอีก 9 รายนะครับ อันนี้ก็กำลังติดตามอยู่นะครับ ซึ่งจะสิ้นสุด วันติดตามก็ ประมาณวันที่ 4 และวันที่ 9 เมษายนนะครับ สำหรับกลุ่มที่สังเกตอาการ 14 วันหลังจากกลับจากพื้นที่เสี่ยง ใน 4 ประเทศนะครับ ก็อยู่คงเหลืออยู่ทั้งหมด 37 รายนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ เฝ้าระวังในพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่อง 29 ประเทศ คงเหลืออยู่ 33 รายนะครับ การติดตามผู้เดินทางมาจากเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมด 3,908 รายนะครับ ไม่มีอาการป่วย สำหรับอำเภอปลาปากเรานะครับ ก็ยังไม่พบผู้ป่วยนะครับ ก็ยังมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สะสม PUI 2 ราย ซึ่งตรวจไม่พบเชื้อนะครับ ในกลุ่มที่มาจาก 4 ประเทศแล้วก็เขตที่มีการระบาด 29 ประเทศ ของปลาปากเรามีทั้งหมด 35 รายนะครับ ทั้งหมดก็ มีอาการปกติดีนะครับ ไม่มีอาการไข้ไอหวัด สิ้นสุดการกักตัว 14 วันแล้ว 30 รายนะครับ ยังเหลือ คงติดตามอยู่อีก 5 รายนะครับ ส่วนการติดตามผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยง 4 ราย อันนี้ก็ยังไม่พบอาการผิดปกตินะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เดินทางมาจากกทมและก็เขตปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดนะครับ นับรวมมาตั้งแต่วันที่ 20 นะครับก็เดินทางมาทั้งสิ้น 346 รายนะครับ อยู่ในระยะ ในการเฝ้าระวังทั้งหมดนะครับ346 ราย ก็ ตอนนี้ทุกรายก็ไม่มีอาการป่วยนะครับ ใน 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการรายงานว่ามีอาการป่วยแต่ตอนนี้ก็ เมื่อออกไปติดตามก็พบว่าหายเป็นปกติแล้วนะครับ เมื่อมาดูรายพื้นที่นะครับก็จะพบว่า เขตพื้นที่ที่เดินทางมามากที่สุดก็จะเป็นเขตตำบลปลาปาก 86 รายรองลงมาคือตำบล กุตะไก้นะครับ 63 ราย ตำบลมหาชัย 41 รายตำบลโคกสูง 36 รายนะครับ กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับร้อยละ 57รองลงมาก็คือเขตปริมณฑลปทุมธานีสมุทรปราการนครปฐมพวกนี้นะครับ สำหรับภารกิจของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปลาปาก วันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ ของเราก็เป็นหน่วยตระหนักรู้สถานการณ์และก็ ดูแลในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับ ก็มีการได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาก็ไม่ได้กักตัว ทางทีมคปส.ซึ่งนำโดยท่านสาธารณสุขอำเภอท่านประกอบสุภาพรหมก็นำทีม ออกให้คำแนะนำนะครับ ทั้งหมดได้4ครัวเรือนนะครับซึ่งครัวเรือน ทุกครัวเรือนก็ เข้าใจและก็ยินยอมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ แล้วในส่วนของรพสต.นะครับก็จะมี ภารกิจที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจากเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Big Cleaning Day คือทำความสะอาดสถานบริการเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มาเข้ารับบริการนะครับการติดตามเยี่ยมกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางพลสว่างทาง นามะเขือนะครับ และก็ทางนาดอกไม้นะครับ ทางหนองฮีนะครับก็ ออกติดตามเยี่ยมให้คำแนะนำทางรพสต.หนองเทานะครับ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็ เรื่องของการสื่อสารและการเตรียมความพร้อมของท้องถิ่นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างท่านนายกไตรสมุทรจันทร์ศรีเมืองซึ่ง ท่านได้สื่อสารให้กับทางทีม ผู้นำชุมชนภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้ชัดเจนนะครับ ก็จะมีการ ส่ง ภารกิจต่างๆลงในรายกลุ่มของ กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ของ รายกลุ่มของตำบลนะครับ รวมทั้งทางผู้นำชุมชนก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่เตรียมกักตัวผู้ป่วย ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นภารกิจร่วม ของชุมชนที่จะต้องดูแลกันนะครับ แล้วก็มีอบต.ปลาปากที่ได้ จัด Big Cleaning Day จัดทำความสะอาดโดยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณ อบต.นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะออกทำการพ่นใน พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัด ศาลาประชาคมของหมู่บ้าน และก็ศาลาที่พัก ของหมู่บ้านที่ประชาชนไปรอรถพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ทางอบต.ก็ได้ ขอคำแนะนำมาแล้วก็แนะนำให้ ดำเนินการตามที่ เสนอนะครับ สำหรับ ข้อเสนอของทีม ตระหนักรู้หรือว่าเซตทีมนะครับ ใน วันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์นี้นะครับ ก็ มีข้อเสนอในเรื่องของการ ให้ทุกส่วนราชการนะครับ จัด Big Cleaning Day หรือว่าการทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะ สถานที่ราชการธนาคารรัฐวิสาหกิจที่คนเข้าไปใช้บริการจำนวนมาก รวมทั้ง อาจจะทำเหมือนกับ อบต.ปลาปากที่ได้จัดพ่นน้ำยา ฆ่าเชื้อ ในศาสนสถานในวัดในศูนย์เด็กเล็กในโรงเรียนนะครับ ซึ่งจะทำให้สามารถลด การแพร่เชื้อได้นะครับ แล้วก็น่าจะมีการจัดให้มีกฎระเบียบในการเข้าใช้บริการในส่วนราชการต่างๆ เช่นอาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน หรือว่าจัดสถานที่ยืนให้ห่างกัน หรือว่า Social Distancing นะครับ แล้วก็จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ที่ ด้านหน้าอาคาร หรือว่าหน้า จุดให้บริการที่ ให้ทุกคนสามารถใช้ได้ทันทีนะครับ ส่วนอำเภอปลาปากเราก็จะวิเคราะห์พื้นที่กำหนดพื้นที่เสี่ยง อาจจะแยกเป็นหมู่บ้านเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำโดย พิจารณาจากผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก หรือว่าการที่กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาในพื้นที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ และก็ชุมชนก็อาจจะต้องมีมาตรการ ตามความเหมาะสม อย่างเช่นอาจจะมีการตรวจสอบ อาการไข้ไอหวัดของทุกคนในหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ โดยทางส่วนราชการท้องถิ่นอาจจะต้องให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการนะครับ ตรงนี้ก็จะนำเสนอผู้บริหารเข้า พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับถ้าเราวันนี้เราไม่ทำเนี่ยวันหน้าหนักแน่นะครับ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่วันหน้า จะเหนื่อยน้อยลงนะครับ ต้องขอขอบคุณ ทุกภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการทำงานก็พบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ